สำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นการเพิ่มข้อมูลบุคคลแบบเป็นชุดครับ อันดับแรกเราไปที่ Solution Access การจัดการบุคคล จากนั้นมาที่ปุ่มนำเข้าครับ จะมีให้สร้างเทมเพลตรายการ ในส่วนนี้ถ้าเรากดไปจะมีการ Export ในส่วนของไฟล์ Excel ครับ ที่เราสามารถสร้างในส่วนของเทมเพลตขึ้นมานะครับ หลังจากเรามีเทมเพลตเรียบร้อย ตัวเทมเพลตก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ให้เราสามารถระบุข้อมูล ไอ ดี ผู้ใช้ ชื่อ ชนิดผู้ใช้ แผนก หมายเลขบัตร แล้วก็ข้อมูลส่วนที่เหลือต่างๆครับ จากนั้นกด Save วิธีการนำเข้า เรามาที่ปุ่มนำเข้าอีกครั้ง เลือกไปที่นำเข้ารายการบุคคล เสร็จแล้วเราหาไฟล์เทมเพลตเมื่อสักครู่ครับ ที่เรากรอกข้อมูลเรียบร้อย กด Open จากนั้นจะมีพร้อมแจ้งเตือนนะครับว่านำเข้าข้อมูลผู้ใช้สำเร็จ กดใช่ เท่านี้ข้อมูลผู้ใช้ที่เราทำการกรอกไว้ใน Excel ก็จะเข้ามาแบบเป็นกลุ่มเรียบร้อยครับ